ตรวจสอบข้าววันนี้ โอ้โห เจอรูน้ำ <laughs> รูน้ำรั่วเข้านาตาสุนู่นนะ โอ้โห รูเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เอาแขนล้วง โอ้โห ยังหลมแขนอยู่นะ โอ้ น้ำเลยแห้งเลย ไม่ถึงไร่ที่ 2 ยังไปไม่ถึงเลย โอ้โห ข้าวกำลังออกรวงเนี่ย แล้วก็คงจะเสริมน้ำแค่นี้แหละ เดี๋ยวคอยพ่นฮอร์โมนก็จะปิดน้ำแล้ว ฮอร์โมนทางใบเนี่ยนะ รูน้ำรั่ว รูเบ้อเริ่มเทิ่มเลย เข้านาตาสุนู่นนะ โอ้ย แย่ เสียหาย เสียเวลาไปวันหนึ่งอะ เปิด 2 วันแล้วยังไม่ได้น้ำเลยนะ ไร่ที่ 2 ยังไม่ได้น้ำเลย ได้อยู่ไร่เดียวเนี่ย มันรั่วออกไปนู่นน่ะ โอ้ย ขอบคุณครับ ข้าวกำลังออกรวงนั่นนะ รวงแต่ข้าวเรา ข้าวพันธุ์เล็ก ต้องบำรุงรวงมัน ขอบคุณครับ